นี่ครับวัน
งามโพ
นั่น ว้าแพ็คคู่
งามคู่งามคู่ งามคู่งามคู่ไอ้งามคู่
อืม
คืองาม
นี่ครับเห็ดก่อน แดดงามเลย
โอ้ย บาน งามอยู่ตัวหลาย
นี่ครับโอ้ย
บุย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่9เนาะค่ะ9ตุลาคม2568จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พี่กันวันนี้เฮากลับมาป่าบ้านหนองเม็กเด้อค่ะป่าลางบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาจ้า บ้านหนองเม็กตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า วันนี้กะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าเฮาสิได้สิมานบ่เนาะจ้าสิมีเห็ดหยังเฮาเก็บแหน่เนาะไปกันเลยจ้าสิพอบ่เห็ดปวกพี่น้องไปนำเมืองอีกจ้าไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามากับมาหาเห็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้ เอามาเราบังเห็ดก่อนคือเก่าครับผมพอเราบ่กิ๊ก
พ่อแล้วดอก
ใช่ละ
สองดอกอยู่ดอกที่สองของแม่กินเสือเบิด
โอ้ดอกนี้ก็กินคือกันนี่
กินอยู่หันบ่ทันเบิด
กินอยู่ของมันเบิดบ่
กินหน่อยนึงชิมหน่อยนึง
โอ้ชิมหลายเติบไปแล้ว
บ่ถึงครึ่งดอก
<laughs> ดอกนี้ใครแน่เนาะ
โดนคือกันอ่ะ ดอกนึงจ้ะ ก็แดงอีกจ้า ดอกนี้บ้าหลาย
บานเทอเลอร์บานงามครับผม
บานสวย บานสวยจ้าดอกนี้
เพิงไผ่
พึ่งขาวพึ่งไข่ งามอยู่ตัวหลาย
ดอกงามเนาะ
จ้ะ กำลังเหลืองๆอ๋ออีกดอกจ้ะบานแล้วคือกัน
บานงามเนาะ
จ้ะท้องยังขาวๆอยู่จ้ะ ดอกนี้สมบูรณ์แบบจ้ะ จังเพิ่นบ่ทันได้สีม
<laughs>
จ้ะ
นี่ครับดอกนี้ครับผม
โอ้ย บานทะเลอะเลยจ้ะดอกบักใหญ่เลยจ้ะ
บานสวย
จ้ะ
เฮ็ดอีหยังที่
ของขาวนี่อ่ะ
เพิ่งขาวเพิ่งไข่บ่ คือโอ้ย
จุ่มเลยเด้นี่
นี่จุ่มเลยเลยครับ นี่ครับโอ้ย
บุย
สี่ดอก
ห้า
ห้าดอก ป๊าด
แต่นบานเนี่ย แกงได้อยู่จ้ะ ออกดอกอีกดอกหนึ่งจ้ะ ออกดอก อีกจ้ะ คานอ้วนอยู่จ้ะ หวานเอาได้บ่ละนี่อ้าย
คิดว่าได้อยู่
ได้สองเนาะ
ได้เด้นั่นสองดอก
ตรงนี้ไปเป็นเชือก
แบบงามครับผม
แบบสวย
อุ้ยขาเนาะขาวจูนพูน
มันเป็นนางงามมาหลุด ขาวจ้ะ ก็แดงจ้ะ ผงขาวอีกดอกนึงจ้ะ
อยู่เลิกเนาะ
เบ้ย ขาใหญ่ดีเด้ อีกจ้ะ
นี่ดอกงามๆอยู่ครับ
อีกดอกจ้ะ
แมงซีนบัด
กำลังโผล่ขึ้นมาก็โดนซิมเลย เห็ดแต่กออีกจ้า
จนได้จิ้ม
อยู่มองขับแคบเลยไอ้ เห็ดก็แดงเห็นใหญ่เนาะมันเนี่ยเนาะ
เห็ดปวกปัวทันเห็นกันเลย
ตันโผเลยจ้ะเห็ดปวก
โอ้คือแห้งพี่น้องครับ มีอยู่ 3 จูม
สามหลอด
แต่ว่าก็แม่งกินไปจูมหนึ่ง
สามหลอด ลิปสติกสามหลอด สามหลอดพอได้จิ้ม เห็ดปวกท่านได้จิ้มอยู่
เห็ดปวกหายากแห้งครับ
เกิดอยู่เจไดเนาะ เนาะ
บ่ฮู้แล้ว
ส่งเสียงแหน่เห็ดปวก <laughs> กำลังแทงขึ้นมาบ่ อ๋อ คืองาม
นี่ครับเห็ดก่อดอกนี้เนาะ
สุดสวยอีกแล้วจ้า น้องดำโอ้ยอีพ่ออีแม่ดำ แม่น้องดำดอกนี่ จ้ะ ก็เด้ง
ใส่ละ รอหาเห็ดปวกขึ้นเมืองพี่น้องบ่พอดอก
ลักษณะ เอ้ย อยากไหมอยาก
แค่ได้เห็นเห็ดกอแดงนี่แหละครับ
อย่าหมดลีน
โอ้ย เอาหันละขาเพิ่น
โอ้ จ้ะ
นี่ดอก
หายากนะคะ จ้ะ นี่จ้า ท่านมีขาปานไหนตอนนี้ ขายังไม่พ้นดินเลย เห็นละโงกจ้ะปะนี่ โดดหนึ่ง สีคือกันแทงกับบักตีนเป็ดโอ้ยเลึกขนาดขาเพิ่น นี่ดอกเดียวเนาะ
แม่นบ่
แม่นอ่ะ
แม่นไปคือเห็ดละโงกปานนึง เนี่ยครับบัด
งามโค
นั่น ว้าแพ็คคู่
งามคูงามคู งามคูงามคูไอ้งามคู
งามเนาะ
พี่จะมีหน่อย สวยมาก ก็แดงจ้ะ
เห็ดละโงกก็เกิดขึ้นเนาะ
เกิดโบราณเนาะ
<laughs> มันเฮ็ดยังไง
สีชมพูมาเบิ่งเบิ่งเฮ็ดหยัง
เฮ็ดผลสีชมพู
<laughs> สีชมพูแต่ไม่ใช่ สีชมพูแต่ว่าเป็นเห็ดเผิงขมิ้น โอ้ยขาเพิ่นก็ได้เนาะแต่ดอกก็เอา เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ งามตัวละ
ขาลายเลือด
จ้ะ
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวก
เฮ็ดจักหมู่ล่ะ ให้เบิ่งหน้าคนเห็นเนี่ย
<laughs> หมู่หนึ่ง
<laughs> โอ้ยพี่น้องเขาเห็นหมู่10หมู่20เมื่อกี้เห็นแต่ว่าหมู่หนึ่งครับผม
ว้ายมันแม่นอยู่บ่ ปวกแท้อยู่บ่นี่
ของแท้ด้วยนั่น
ปวกแท้อยู่บ่อ้าย เป็นจังซี่หมู่เขาก็จังพอเป็นหมู่เป็นผัวเขาคือ นั่นค่ะ
<laughs>
เหียนเหียนหนึ่ง
เอาหาหมู่เพิ่น
มีบ่ละหมู่เพิ่นน่ะ
ยังว่านี่เด้อ
คือแท้
เห็ดเผิงนกยูงดอกหนึ่งครับพี่น้องย่างมาตั้งไกล แกงแซ่บคือกันครับ
น้องดำ
ใช่ละน้องดำแหงอยู่ในความมืดอยู่ โอ้ยเห็ดมันหายากเลยครับผม
น้องดำน้องดำ
ใช่ละ
นี่เด
โอ้ยเนาะน้องดำก็จะเป็น
้ บ่คือน้องละบ่ อายละบ่
ใช่ละ
เนี่ย ตะลุนพี่ดำบ่อาย
พี่ดำ
พี่ดำอีกจ้ะ อ๋อนี่น้องเลยอยู่ สอง
เฮ้ยคนอีกที
นี่ก็มี
โอ้แม่ พูด
รุ่นเดียวกัน
เฮ็ดแต่กำลังมีแดดออกมาคือเก่าแล้วครับ
นี่อันนี้ถือกันเอาไม้ห้าออกก็ออกน้ำจ้ะ
เฮ็ดหายากเลยครับมัน ยอมรับครับผมเฮ็ดปวกก็หาจนว่าครับ บ่เห็น
เห็นน้ำเพลินเลยเห็ดปวก
หายากคักครับผม แต่ว่าแดดกำลังเริ่มมี ถ้าฝนมาใหม่อีกก็สิไข่อยู่ครับผมเฮ็ดมันก็สิได้ออกใหม่อยู่ครับ
นี่ก็แม่ตัวนี้แม่
โอ้ย บ่ตัดกับสีเนาะ
มองเก้าละแต่ว่า อันนี้เขาสีนี่ละเห็ดไงบ่ทันคน เอา อีกดอกนึงเอาเลยเด้อ
เอามาเลย
เรือบ่หลายนะ
<laughs>
ใส่จ้ะ ก็ล่ะทำ พอดีแกง ฮึบ เพิ่นน่ะ ลายค่ะขนาดหาเพิ่น
มึงเหลือหลายไปเลย โอ้ยเฮ็ดหน่วยบ่ทันคนเด้อพี่น้อง
เหลือหลายอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดจ้า อีกดอกง่าย
เสร็จแล้ว สิพาอวยกลับแล้วครับที่นี่
เห็ดแดงแดงหลังสำนี่
แดงหลังซ้ำ
เห็ดก็ไปรูดพุ่น
เห็ดแดงครับผมทางยางเมื่อครับผม
แดง แกงตื่มกันตัว
นะครับผมมาบอกผลงานครับผม หาเห็ดปลาล่างครับผมบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาครับมื้อนี้
ตามาทองก็ได้เซนเดียวเนาะ
<laughs>
หายากแฮงเด้อจ้าวันนี้
ช่วงนี้ก็ตาสองหน่วยกะสิได้ใช้หน่วยเดียวล่ะครับผมช่วงเห็ดหายากครับผม
หายากสุดๆแต่ก็ออกเรื่อยๆอยู่เนาะแต่ก็บ่หลายเนาะจ้ะ เห็ดปวกกับบ่พอกันจ้ะพี่น้อง พอดอกเดียว บางก็พอเป็นกระตาเขาพอดอกเดียวบ่ <laughs> ประมาณคักจ้ะพี่น้องเห็ดเกาะเอาอันเห็ดปวกเนาะ แต่ก็หมานได้พอแกงอยู่จ้ะพี่น้องได้เป็นเห็ดกอแดงเนาะ
แม่นครับผม
กอแดงก็มีออกใหม่เรื่อยๆอยู่จ้ะได้ทั้งบานทั้งตูมเนาะตูมก็ จ้ะน้อยๆเล็กๆนี่จ้ะ เห็ดละโงกเขาก็ได้สีสมแล้วจ้าสีหาดอกสีหาตูมเนาะ แล้วก็ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า ผึ่งนกยุงดอกหนึ่งผึ่งดำก็มีแล้วจ้ะอยู่ข้างล่างจ้ะ กอแดงบานก็อยู่ข้างล่างเด้อจ้ะ ถือว่าหมานพ่อได้อยู่ได้กินน้อยเนาะ
แม่นครับผม
มาหากับพ่อได้กินพ่อได้แกงจ้ะพี่น้องคันบ่มาหากับบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่น
จ้าผลงานคลิปมื้อนี้นะจ้ะเป็นคลิปของวันที่9เนาะค่ะ9ตุลาคม 2568แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพี่กาใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปมื้อนี้
คลิปอาจสิบ่ยาวเด้อจ้า
แม่นครับผมคลิปสั้นๆครับผมมื้อนี้เฮ็ดหายากครับผม
บ๊ายบายค่ะ